วันนี้นะคะเป็นเรื่องราวในยุคสมัยวิกตอเรียของอังกฤษ ที่เรียกกันว่ายุควิกตอเรียก็เพราะว่าปกครองโดยสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรีย และช่วงเวลาของยุคนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 1837 จนถึงปี 1901 ถือว่าเป็นยุคสำคัญของการปฏิวัติอุตสาหกรรมในด้านต่างๆ ของประเทศอังกฤษ ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมการเกษตร เหมืองแร่ โรงงาน และเริ่มมีการคิดค้นเทคโนโลยีต่างๆ การเปลี่ยนแปลงที่ก้าวกระโดดในยุคนั้นนะคะ นอกจากจะทำให้วิถีชีวิตในแบบเก่าเริ่มหายไป แต่มันยังทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจอีกด้วย ซึ่งเชื่อกันว่าน่าจะเป็นแรงกดดันที่สำคัญ ทำให้อัตราการเกิดอาชญากรรมเพิ่มขึ้นตามมา จนเรียกได้ว่ายุควิกตอเรียเหมือนเป็นยุคเฟื่องฟูของฆาตกรต่อเนื่อง ในระหว่างปี 1842 จนถึงปี 1877 มีการสร้างเรือนจำขึ้นมาถึง 90 แห่งในอังกฤษ เพื่อรองรับอาชญากรที่เพิ่มขึ้น ถึงแม้ว่าตำรวจในเวลานั้นยังไม่มีเครื่องมือทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ทันสมัยอย่างเช่นในปัจจุบัน แต่เทคนิคที่พวกเขาใช้ก็มีความน่าสนใจนะคะ และบางอย่างก็ถือกำเนิดขึ้นมาจากในยุคนั้น และพัฒนามาใช้กันจนถึงทุกวันนี้ วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังว่าตำรวจในยุคนั้นใช้วิธีการหาตัวคนร้ายในคดีได้ยังไง อย่างแรกเลยนะคะ คือการหารอยนิ้วมือ เฮนรี่ ฟอลเป็นหมอชาวสกอตผู้ริเริ่มงานวิจัยเรื่องรอยนิ้วมือขึ้น แต่ว่าต่อมาในปี 1892 นักวิทยาศาสตร์ นักคณิตศาสตร์ชาวอังกฤษท่านหนึ่ง คือเซอร์ฟรานซิส เกลตัน ได้นำงานวิจัยชิ้นนี้มาศึกษาพัฒนาต่อ เขาสร้างตำราที่เป็นระบบเล่มแรกสำหรับการระบุรอยนิ้วมือโดยเฉพาะ เพื่อมาใช้ในการระบุตัวตนผู้ต้องสงสัยในคดี จนทุกวันนี้นะคะรูปแบบต่างๆของรอยนิ้วมือที่ใช้ในการวิเคราะห์ จะเรียกตามชื่อของนักวิจัยท่านนี้ว่า Galton Details และเริ่มนำมาใช้งานครั้งแรกในการไขคดี ตั้งแต่สมัยยุควิกตอเรียแล้ว แต่กว่าจะนำมาใช้งานได้อย่างจริงจังนะคะ ก็ใช้เวลาเกือบ 1 ปี ในการเผยแพร่เรื่องนี้ต่อสาธารณชน เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นว่าการวิเคราะห์รอยนิ้วมือ มันสามารถให้ผลลัพธ์ที่แม่นยำและน่าเชื่อถือจริงๆ ในช่วงเวลายุคนั้นนะคะ ประเทศอังกฤษรุ่งเรืองมาก แต่ภายใต้สังคมผู้ดีและเสื้อผ้าอาภรณ์ที่หรูหรา เชื่อไหมคะว่าสาเหตุการเสียชีวิตที่พบมากในยุคนั้นกลับมาจากยาพิษ ในยุควิกตอเรียสารพิษที่นิยมมาใช้ในการก่อเหตุฆาตกรรม ก็มักจะเป็นสารหนู คลอโรฟอร์ม ไซยาไนด์และสตริกนิน หรือว่ายาเบื่อนั่นเอง สารพิษเหล่านี้จะมีราคาถูกและหาซื้อได้ง่ายมากๆ หาซื้อได้แม้กระทั่งในร้านขายยา ตอนนั้นได้มีนักเคมีชาวอังกฤษท่านหนึ่งนะคะ ชื่อจอห์นมาร์ช เขาเป็นคนคิดค้นวิธีการตรวจหาสารพิษขึ้นมา และความสำเร็จอันโด่งดังของเขาก็มีชื่อว่า Marsh Test เป็นวิธีการตรวจจับสารหนู ซึ่งมันช่วยตำรวจไขคดีในยุคนั้นได้มากเลยทีเดียว เพราะถ้าไม่มีวิธีนี้นะคะฆาตกรหลายคนอาจจะลอยนวลไป เพราะสารพิษส่วนใหญ่ที่พวกเขาใช้ อย่างเช่นสารหนูมันจะไม่มีกลิ่นไม่มีรสชาติ และพอมันเข้าไปอยู่ในร่างกายมนุษย์แล้ว ก็ยากที่จะตรวจพบ หลักฐานที่จับต้องได้อย่างเส้นผมก็มีการใช้มาตั้งแต่ในยุคนั้นแล้วนะคะ รูดอล์ฟ เวอร์โชเป็นคุณหมอชาวเยอรมันที่มีความเชี่ยวชาญหลายด้านมากๆ แต่ว่าหนึ่งในความสามารถนั้นทำให้เขาได้ชื่อว่าเป็นบิดาแห่งพยาธิวิทยา เพราะว่าเขาเป็นคนแรกที่นำการวิเคราะห์เส้นผมมาใช้ในการสืบสวนคดีอาญาในปี 1861 โดยเริ่มจากการตั้งข้อสังเกตว่าการนำเส้นผมมาเปรียบเทียบอาจจะใช้เป็นหลักฐานที่มีประโยชน์ได้ เส้นผมที่พบในที่เกิดเหตุหรือพบบนตัวเหยื่อ จึงถูกนำมาใช้เพื่อสืบหาเพศ อายุ และสีผมของผู้ต้องสงสัย ซึ่งตรงนี้จะช่วยได้มากนะคะในการสร้างจุดเริ่มต้นสำหรับการสืบสวน และเมื่อพบตัวผู้ต้องสงสัยแล้ว การนำข้อมูลนี้ไปรวมกับหลักฐานอื่นๆ ยิ่งช่วยให้ข้อกล่าวหามีน้ำหนักมากยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันการชันสูตรพลิกศพก็มีมาตั้งแต่ยุคสมัยวิกตอเรียแล้วนะคะ รูดอล์ฟ เวอร์โช คุณหมอชาวเยอรมันคนเดิม ซึ่งนอกจากจะคิดค้นวิธีวิเคราะห์เส้นผมแล้ว เขายังเป็นคนพัฒนาวิธีการชันสูตรศพอย่างเป็นระบบขึ้นมาครั้งแรก โดยประยุกต์ใช้นิติวิทยาศาสตร์ในการชันสูตร และกำหนดมาตรฐานวิธีการตรวจสอบร่างกาย โดยจะเริ่มจากการตรวจสอบหาความผิดปกติจากภายนอกก่อน จากนั้นจึงค่อยมาตรวจสอบอวัยวะภายใน และจึงขยายผลไปตรวจสอบในจุดที่สนใจเป็นพิเศษ อย่างเช่นการตัดชิ้นส่วนไปส่องกล้องจุลทรรศน์เพื่อวิเคราะห์เพิ่มเติม การกำหนดแบบแผนการชันสูตรที่เป็นระบบแบบนี้นะคะ ช่วยให้นิติวิทยาศาสตร์ในยุคสมัยนั้นก้าวหน้าขึ้นมากนำไปสู่การพัฒนาเทคนิคอื่นๆสำหรับตรวจสอบร่างกายของเหยื่อเบื้องต้นในที่เกิดเหตุ อย่างเช่นการสังเกตอุณหภูมิร่างกายที่ค่อยๆเย็นลง และการจับดูความแข็งตัวของกล้ามเนื้อ เพื่อระบุช่วงเวลาการเสียชีวิต วิธีการเหล่านี้เป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะคะ ช่วยให้ตำรวจสามารถจัดทำโปรไฟล์คนร้ายและค้นหาพยานได้ และถือว่าได้กลายเป็นพื้นฐานสำคัญ ที่ถูกนำมาพัฒนาปรับปรุงให้ใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันนี้ด้วย อาชญากรที่มีชื่อเสียงที่สุดในยุควิกตอเรียทั้งหมด แน่นอนว่าต้องเป็นแจ็คเดอะริปเปอร์เขาก่อคดีที่โหดร้ายมากนะคะ และทำให้ผู้คนในอังกฤษต้องอยู่กันอย่างหวาดผวากันมาช่วงหนึ่งเลย คดีของแจ็คเดอะริปเปอร์ทำให้ตำรวจในอังกฤษในยุคนั้นต้องเผชิญกับแรงกดดันที่ไม่เคยมีมาก่อน และเพื่อการตามล่าตัวแจ็คเดอะริปเปอร์มาให้ได้ ตำรวจจึงต้องระดมกำลังกันครั้งใหญ่ และช่วยกันคิดวิธีการสืบสวนขึ้นมาใหม่ทั้งหมด หนึ่งในนั้นรวมไปถึงการทำ criminal profiling มันคือการจัดทำโปรไฟล์คนร้ายค่ะ ซึ่งมักจะใช้ในคดีที่คนร้ายเป็นฆาตกรต่อเนื่อง ข้อมูลที่นำมาวิเคราะห์จะดูจากการเลือกเหยื่อ วิธีการลงมือ อาวุธที่ใช้ ช่วงเวลาที่ลงมือ หรือลักษณะพิเศษบางอย่าง หรือแบบแผนบางอย่างเฉพาะตัว มันจะช่วยให้สามารถคาดเดาเพศ อายุ อาชีพ และแรงจูงใจของคนร้ายได้นำมาซึ่งการตามหาลักษณะคนร้ายที่เข้าข่าย ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกใหม่มากในสมัยนั้นนะคะ ตัวอย่างแรกของการทำโปรไฟล์คนร้ายที่ถูกบันทึกไว้ สร้างขึ้นโดยศัลยแพทย์ตำรวจชื่อว่าโทมัสบอน หลังจากที่เขาชันสูตรพลิกศพเหยื่อของแจ็คเดอะริปเปอร์แล้ว เขาได้สังเกตเห็นลักษณะเฉพาะบางอย่างในสาเหตุการเสียชีวิตทำให้เขาอนุมานได้ค่อนข้างมากเกี่ยวกับตัวผู้ลงมือ ที่สำคัญข้อมูลที่เขาพบจากการชันสูตรเหยื่อ ยังบอกได้อีกว่าเหยื่อเหล่านี้ถูกสังหารด้วยฝีมือคนเดียวกันทำให้ตำรวจยิ่งแน่ใจว่าแจ็คเดอะริปเปอร์คือฆาตกรต่อเนื่อง อีกหนึ่งวิธีที่ตำรวจในยุคนั้นนิยมใช้นะคะ เป็นวิธีที่ basic ที่สุดและเก่าแก่ที่สุด นั่นก็คือการหาพยาน มันถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญของการสืบสวน ในยุคนั้นยังไม่มีการวิเคราะห์ DNA เกิดขึ้น กล้องวงจรปิดก็ยังไม่มี เพราะฉะนั้นหลักฐานหลักที่น่าเชื่อถือที่สุดก็คือพยาน การให้ปากคำของพยานสามารถนำมาประกอบการตัดสินลงโทษอาชญากรได้เลย และการจะหาพยานก็ไม่ใช่เรื่องยากนะคะ เพราะความบันเทิงอย่างหนึ่งของชาวอังกฤษในยุคนั้น ก็คือการซุบซิบนินทา นอกจากจะคอยเป็นหูเป็นตาให้กันเพื่อหาเรื่องราวสนุกมาเล่าต่อ เมื่อเกิดเรื่องอะไรขึ้น ข่าวนั้นก็จะแพร่กระจายไปได้ไวมาก ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อดีนะคะทำให้การตามล่าข้อมูลของตำรวจ จากการตระเวนไปสอบถามตามบ้านแบบ door to door จึงไม่ใช่ความพยายามที่สูญเปล่า เพราะตำรวจมักจะได้ข้อมูลดีๆจากชาวบ้านกลับมาเสมอ การจดจำยังเป็นความสามารถอันดับหนึ่งของตำรวจในยุควิกตอเรีย พวกเขาต้องคอยเก็บบันทึกข้อมูลพลเมืองทุกคนที่เกี่ยวข้องกับคดีที่ทำ เจ้าหน้าที่ภัณฑารักษ์ของพิพิธภัณฑ์อาชญากรรมที่ลอนดอนถึงกับกล่าวว่า นักสืบที่ดีในเวลานั้นต้องจำใบหน้าคนเก่ง ทันทีที่เห็นใครสักคนหนึ่งเข้ามา พวกเขาต้องจำประวัติของคนคนนั้นได้ และจำสิ่งที่เขาเคยทำมาก่อน เรียกได้ว่าตำรวจในยุคนั้นต้องมีข้อมูลของชาวบ้านในเขตของตนเองเป็นอย่างดี การจะมีความทรงจำแบบนี้ได้นะคะ ต้องมาจากประสบการณ์การสืบพยานที่สะสมมาอย่างยาวนาน ทั้งจากคดีเก่าและคดีใหม่ ในยุคปัจจุบันฐานข้อมูลจะถูกเก็บอยู่ในคอมพิวเตอร์ แต่สำหรับในยุคนั้นฐานข้อมูลที่ดีที่สุดก็คือตำรวจ สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันในการทำคดีนะคะ ก็คือการสืบหาพยานมาร่างเป็นภาพสเก็ตสำหรับคดีแจ็คเดอะริปเปอร์ในตอนนั้น ชาวบ้านหลายคนในเมืองบอกว่าเคยเห็นบุคคลน่าสงสัยเข้าไปในที่เกิดเหตุ บางคนก็เห็นว่าเดินออกมาจากที่เกิดเหตุ และบางคนก็เห็นชายผู้ต้องสงสัยอยู่กับเหยื่อ ก่อนที่เหยื่อจะเสียชีวิตทำให้ตำรวจสามารถไปรวบรวมปากคำเหล่านี้ มาทำเป็นภาพร่างสเก็ตของแจ็คเดอะริปเปอร์ขึ้นมาได้ เพื่อลงประกาศจับและตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ โดยหวังว่าชาวบ้านจะช่วยเป็นหูเป็นตาสอดส่องหาตัวผู้ต้องสงสัยได้ พอมีภาพร่างของคนร้ายขึ้นมานะคะ ประชาชนก็ตื่นตัวกันมาก หนังสือพิมพ์หลายล้านฉบับที่มีภาพร่างของแจ็คเดอะริปเปอร์หรือแม้กระทั่งการรายงานข่าวเกี่ยวกับแจ็คเดอะริปเปอร์ล้วนขายดีมากๆในยุคนั้น และถือว่าเป็นปรากฏการณ์ความคลั่งไคล้ของสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกที่ตีพิมพ์ข่าวในคดีนี้อย่างจริงจัง ถึงแม้ว่าในที่สุดแล้ว ภาพร่างสเก็ตจะไม่ได้นำไปสู่การจับกุมแจ็คเดอะริปเปอร์และเขาก็ยังคงลอยนวลเป็นปริศนาต่อไปจนถึงทุกวันนี้ แต่ว่าความพยายามของตำรวจในการตามล่าตัวเขาทำให้เทคนิคต่างๆที่คิดขึ้นใหม่เหล่านี้ กลายมาเป็นส่วนสำคัญในการสืบคดีที่นิยมไปใช้กันทั่วโลก มีเทคนิคที่ล้ำสมัยอย่างหนึ่งในยุควิกตอเรียนะคะ คือการถ่ายภาพสถานที่เกิดเหตุในคดีฆาตกรรม การถ่ายภาพเป็นศิลปะใหม่ในยุคนั้น ซึ่งมีการคิดค้นขึ้นมาตั้งแต่ปี chay22 และตลอดยุควิกตอเรียในช่วงแรกๆ การถ่ายภาพจะถูกมองเป็นงานอดิเรก และงานศิลปะของศิลปินเฉพาะกลุ่ม แต่ด้วยข้อดีต่างๆในงานถ่ายภาพทำให้ค่อยๆมีการนำมาใช้ในกรมตำรวจ ในตอนปลายของยุควิกตอเรีย การถ่ายภาพที่เกิดเหตุจึงกลายเป็นเรื่องที่ธรรมดาไปแล้วสำหรับตำรวจในทุกพื้นที่ เมื่อเดินทางไปถึงที่เกิดเหตุ ตำรวจจะถ่ายภาพสถานที่ทั้งหมดและถ่ายภาพร่างกายของเหยื่อ ตัวอย่างหนึ่งของการใช้กล้องถ่ายรูปในยุคนั้น คือรูปถ่ายของแมรี่เจนเคลลี่ซึ่งเป็นหนึ่งในเหยื่อของแจ็คเดอะริปเปอร์ ภาพถ่ายของเธอถูกถ่ายเอาไว้ทันทีหลังจากที่ตำรวจพบร่าง ทั้งหมดนี้เพื่อเป็นการเก็บหลักฐานลักษณะท่าทางของเหยื่อที่ถูกจัดวางไว้ และในแง่ของที่เกิดเหตุ มันเป็นประโยชน์มากๆนะคะ เพราะตำรวจสามารถเก็บข้อมูลในที่เกิดเหตุที่อาจจะมองตกหล่นไป พวกเขาจึงสามารถนำมาดูย้อนหลังได้ตลอด อีกหนึ่งเทคนิคที่เกิดขึ้นในยุคนั้นและน่าทึ่งมากๆนะคะ ก็คือการหาร่องรอยบนกระสุน ตำรวจนครบาลของอังกฤษที่มีมาตั้งแต่ในยุคนั้นจะใช้ชื่อว่าสกอตแลนด์ยาร์ดแต่ก่อนที่จะมีสกอตแลนด์ยาร์ดได้มีกองกำลังตำรวจมืออาชีพแห่งแรกของลอนดอนจัดตั้งขึ้น เป็นเพียงเจ้าหน้าที่กลุ่มเล็กๆเท่านั้นนะคะ ใช้ชื่อว่า Bow Street Runner เจ้าหน้าที่เฮนรี่กอตเดิร์ดเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มนี้ เขาได้สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ขึ้นมาในปี 1835 เนื่องจากเขาเป็นบุคคลแรกที่หาหลักฐานในคดีฆาตกรรมโดยการวิเคราะห์จากกระสุน เขาเอากระสุนออกมาจากร่างกายของเหยื่อในระหว่างการชันสูตร เพื่อเอามาดูร่องรอยบนพื้นผิวกระสุน แล้วนำมาเปรียบเทียบกับแม่พิมพ์กระสุนแบบต่างๆ ที่นิยมใช้กันในท้องที่ เพื่อหารุ่นของปืนที่คนร้ายใช้ เมื่อจับคู่กระสุนที่ตรงกับแม่พิมพ์เดียวกันได้แล้ว ข้อมูลตรงนี้จะช่วยกำจัดวงของผู้ต้องสงสัยให้แคบลง และยังเป็นหลักฐานสำคัญที่ช่วยให้สามารถนำตัวผู้ต้องหาไปเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม แต่ก่อนหน้านี้แนวคิดในเรื่องของวิถีศาสตร์ หรือการวิเคราะห์จากลูกกระสุน มีมาตั้งแต่ช่วงประมาณปี 1500 แล้วนะคะ ตั้งแต่มีการประดิษฐ์ปืนไรเฟิลขึ้นทำให้เริ่มมีการผลิตลูกกระสุนสำหรับไรเฟิลที่มีเอกลักษณ์และนำมาเทียบเคียงได้ แนวคิดแบบนี้มีมานานแล้วก็จริง แต่ว่าเจ้าหน้าที่เฮนรี่เป็นคนแรกที่นำเทคนิคนี้มาใช้ประโยชน์ในการสืบสวนคดีอาญา หลังจากนั้นวิธีนี้ก็ค่อยๆได้รับความนิยมมากขึ้น จนกลายมาเป็นส่วนสำคัญของนิติวิทยาศาสตร์ และใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน และทั้งหมดนี้คือการทำงานของตำรวจอังกฤษในยุควิกตอเรียสำหรับในเรื่องหน้าจะพาย้อนอดีตลงไปอีก เราจะไปดูกันว่าการทำงานของตำรวจหรือนักสืบในอาณาจักรอียิปต์โบราณเขาทำงานกันยังไง แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปค่ะ